นี่คือร้านปิ้งย่างโยกัง เห็นแล้วหิวเห็นแล้วหิวทุกคนน่ากินน่ากิน Thank you ว้าวได้แล้ว อืมอร่อย สดชื่นมากๆนะครับทุกคนบริเวณนี้ โอเคครับออกเดินทางได้นะครับแล้วหมู่บ้านที่เรากำลังจะไปเที่ยวครั้งแรกไอ้ตรงนี้นะจุดต่อไปนั่นคืออิยาชิโนะมุระเป็นหมู่บ้านโบราณถูกไหมพี่
หรือหมู่บ้านซามูไร
หมู่บ้านซามูไรเป็นหมู่บ้านคล้ายๆ shirakawago นะครับผมที่เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมที่มีหิมะปกคลุมนะทุกคนแต่นี่อยู่ที่ kawaguchiko ใกล้ๆแถวนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูที่นั่นนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับไปเจอกันครับ ทุกคนครับเราถึงแล้วครับนี่คือหมู่บ้านซามูไรนะครับหรืออิยาชิโนะมุระซาโตะนะทุกคน มันก็จะเหมือนกับ shirakawago นะทุกคน three adult one children ตาตั๋วนะนี่เลยโอเคไปครับ let's go ทุกคนครับบรรยากาศนะนี่บ้านก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะทุกคน เหมือน shirakawago แต่มันจะเล็กๆกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ละบ้านมีตัวเลขด้วยนะครับบ้านหลังที่ห้าหลังที่สามหลังที่สี่นะทุกคน บรรยากาศสวยมากครับทุกคนครับ ทุกคนครับมีทุ่งดอกสวยงามด้วยนะถ่ายรูปคุณเน่ไปเป็นแบบผมหน่อยนะตรงนู้นนะครับ สวยครับ
ถ้ามาหน้าร้อนน่าจะดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งซากุระ แล้วก็มองไปเห็นภูเขาไฟฟูจิเป็น background ด้านหลัง
ฟูจิอยู่ไหนนะ
นั่นไง ตรงนี้
นี่ครับทุกคน
ตรงนี้ ตรงนี้ นี่เลยฟูจิ
ฟูจิจินอยู่ตรงนี้นะมองไม่เห็นเลยตอนนี้
เห็นไหม เห็น เห็นสัน สัน สันมันนิดๆ
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ Saiko Lake นะครับหนึ่งในห้า lake ที่อยู่รอบ kawaguchiko ตรงนี้นะนี่เลยแล้วทุกคนอยากเห็นฟูจิไหมฟูจิอยู่ไหนฟูจิอยู่นี่ <laughs> เราอยู่ตรงนี้แต่เรามองไม่เห็นนะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งใน lake ที่สวยงามอีก lake หนึ่งนะครับของรอบๆ kawaguchiko ตรงนี้ ทุกคนครับเราอยู่ร้านดัง recommend ที่ kawaguchiko แล้วครับ นี่คือร้านปิ้งย่างโยกัง เนื้อย่างถ่านหินภูเขาไฟนี่เลย ร้านนี้เลย ร้านนี้ข้างหลังเลยครับ แดงๆนี่ร้านนี้เลยครับ ไม่จองคิวไม่ได้ทานนะทุกคนนี่จองมารอบ สิบเอ็ดโมงครึ่งจะถึงเราแล้วครับไปเดี๋ยวเราไปทานข้างในกันนะ ดูว่าราย a5 จะอร่อยแค่ไหน สมคำเล่าลือแค่ไหนนะเขาภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโยกังนะทุกคน ถ้าเรา search ใน Google ก็จะเขียนว่าร้านปิ้งย่างภูเขาไฟร้านนี้นะ ทุกคนครับ เข้าไปในร้านกันเลยครับ มาตามมาเลยครับ เข้ามาปุ๊บจะเห็นป้ายประกาศนียบัตรดารามาทานอยู่ตรงนี้นะครับพี่บอยปกรณ์บอยพิษณุพี่ก้องนูโวนี่อยู่ตรงนี้เลยครับทุกคนมาครับนี่เข้ามาปุ๊บ นี่เลยโต๊ะนี้เลยครับเป็นเนื้อย่างหมูย่างอะไรย่างอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราสั่งเมนูมาทานกันนะครับดูว่าจะอร่อยแค่ไหนต้องจองทุกคนจองกี่ที่ได้ที่เท่านั้นนะขอนั่งเพิ่มเขาก็ไม่ให้ทุกคนครับเราสั่งเมนูอาหารไปแล้วนะครับที่นี่ก็คือเขาบังคับสั่งเป็นเซตเมนูก่อนนะเป็นเซตหมูเซตเนื้อเซตอะไรตามจำนวนคนก่อนแล้วค่อยสั่งเมนูรายละเอียดต่างๆเพิ่มนี่นะครับเราก็สั่งไปเป็นชุด a5 สามชุดตามจำนวนคนนะครับแล้วก็สั่งชุดซี่โครงหมูไปสองแล้วก็ชุดหมูหมูป่าไปอีกสองเอ้ยมีสามทั้งหมดแปดเซตนะทุกคนก็สั่งไปราคาก็อยู่ที่เซตเนื้ออยู่ที่ หกพันห้าร้อย เยนแล้วก็เซตหมูอยู่ที่ สองพันหกร้อย กับ สามพันสองร้อย นะทุกคนแล้วก็ค่อยสั่งอาหารเสริมพวกนี้พวกนี้คือเมนูเสริมที่เราสั่งได้แล้วก็พวกบงพวกเบียร์อะไรก็จัดเอานะครับเดี๋ยวไปดูอร่อยสมคำเล่าลือแค่ไหนนะรออาหารมาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวไปรีวิวกันเต็มอิ่มทุกคนครับแค่อยากจะโชว์นะนี่คือเซตหมูป่าและนี่ก็คือเซต หมู เดี๋ยวลองดูว่าปิ้งแล้วอร่อยแค่ไหนนะครับ นี่คือสภาพของโต๊ะนะครับหลังจากทานเสร็จเรียบร้อยเกลี้ยงเรียบหมดนะครับทุกคนราคาทั้งหมดที่เราสั่งไปในมือนี้ก็ประมาณ สามหมื่นหกพัน กว่าเยนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทคูณเรท สองจุดสาม เอาราคาดีเนื้อดีทุกอย่างดีสายเนื้อห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงร้านนี้ เยี่ยม ทุกคนครับเราอยู่ที่ร้าน Sweet Garden Cheesecake แสนอร่อยที่ kawaguchiko ด้านหลังนะวันนี้ผมเห็นฝั่งตรงข้ามเป็น lake เดี๋ยวผมจะขอวิ่งไปถ่ายฝั่งตรงข้ามนิดนึงนะว่า lake kawaguchiko ตรงนี้จะสวยงามแค่ไหนนะและอย่างที่บอกครับทุกคนครับ มันเป็นสวนสาธารณะและตรงนี้ก็ถ่ายรูป wedding กันด้วยเห็นไหมครับบ่าวสาวมาถ่ายรูป wedding กันริม lake kawaguchiko ตรงนี้นะเป็นสวนสาธารณะให้ทุกคนมาพักผ่อนหย่อนใจได้ตามอัธยาศัยนะทุกคนมาถ่ายลงถ่ายรูปเดี๋ยวไปเจอกันที่ทุ่งคลอเคลียร์กันนะ Let's go ร้านชื่อ Sweet Garden นะครับที่ขายชีสเค้กชื่อดังนะทุกคนบรรยากาศร้านจอดรถตรงนี้นะดูภูเขาทุกคนเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะโอบกอดไปด้วยขุนเขาที่สวยงามมากครับทุกคน Sweet Garden ที่ kawaguchiko นะครับทุกคน
こんにちはอ้าว เรามาดูชีสเค้กอร่อยอร่อยกันอย่างเป็นชิ้นๆอย่างนี้มั้งเนาะ เราไม่ต้องซื้อเป็นอันใหญ่เนี่ย ซื้อเป็นชิ้นๆไป
Oh, this is not mine.
ใช่ใช่ ที่ตัง
Oh, I อ๋อโอเค
โอเค thank you เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ อันนี้นะ ว้าว อื
เป็นไงบ้างครับ
ม สมกับเค้กชื่อดังเลยเพราะมันอร่อยมาก อร่อยมาก อางุ่น
อืม อร่อยลงตัวครับ
อร่อยลงตัว
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่สวน oishi park ที่ kawaguchiko นะทุกคนครับตรงนี้เป็นสวนต้นคลอเคลียร์กำลังสวยเลยแล้วด้านหลังของผมทุกคนไปดูพร้อมกันหนึ่งสองสามชวงมิสเตอร์ฟูจิครับทุกคนโอ้ยดีขึ้นเยอะเลยอะเกือบจะเห็นแล้วอะเสียดายนิดเดียวก็จะเห็นมิสเตอร์ฟูจิตรงนี้แล้วแต่ ไปถ่ายรูปหมู่แล้วก็ไปถ่ายรูปกับสวนคลอเคลียร์กันนะครับ ตลอดทางนะครับของบริเวณนี้นะ oishi park นะครับก็เป็นทางเดินนะทุกคนแล้วก็ลายล้อมไปด้วยดอกมงดอกไม้นะครับ สีสวยงามนี่เป็นแหล่งถ่ายรูปชั้นดีแล้วก็เป็นจุดเช็คอินที่แบบห้ามพลาดนะครับของ kawaguchiko ตรงนี้นะทุกคน ทุกคนครับเราพาทุกคนมาหมู่บ้านน้ำใสหรือ oshino hakkai นะทุกคนด้านหลังเราเห็นฟูจิแล้วทุกคนที่นี่เป็น oshino hakkai นะครับหมู่บ้านน้ำใสเป็น World Heritage นะครับเป็นหนึ่งใน area ของภูเขาไฟฟูจินะที่ทุกคนมา เที่ยวที่นี่กันแทบทุกคนและทุกทัวร์นะทุกคนอันนี้เป็นหมู่บ้านขึ้นชื่อมากตรงนี้เป็นจุดที่มาดูบ่อน้ำใสๆนะครับทุกคนแล้วก็มีอาหารการกินมีขนมขนมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างกับหมู่บ้านน้ำใส oshino hakkai ครับผมทุกคนครับเราอยู่ตรงกลางบ่อหมู่บ้านแล้วนะครับในบ่อน้ำก็จะมีการโยนเหรียญลงไปนะจะเห็นแวบๆๆๆนะครับฝั่งตรงข้ามเป็นร้านขายของ souvenir นะครับของที่ระลึกขนมขนมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเดินไปเรื่อยๆนะครับทุกคน บริเวณ oshino hakkai มีบ่อน้ำประมาณสองบ่อนะใหญ่ๆอันนี้คือบ่อแรกทางขวามือนะทุกคนบ่อนี้ก็คนจะเยอะมากทุกคนเห็นไหมฝั่งนี้ก็จะมีขายปลาย่งปลาย่างนะแล้วก็มีพวกโมจินะครับเนื้อย่างอยู่ตามร้านซ้ายขวานะครับเป็นแหล่งที่ฮอตมากทุกคนดูคนวันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะทุกคนวันนี้เป็นวันศุกร์กำลังดีเลยนะครับทุกคนอ่าอันนี้เป็นบ่อที่สองนะทุกคนที่เราบอกข้างในจะเห็นปลาคาร์ฟแล้วก็มีคนโยนเหรียญอยู่ข้างในนะครับอย่างที่บอกนะครับตรงนี้เป็น World Heritage นะครับทุกคนน่ารักจังหมาน้อยบ่อน้ำนี่น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลยทุกคน ทุกคนครับเราขออนุญาตมากินโมจิย่างก่อนนะทุกคนเขาย่างกับเตานี่เขาปิ้งขอบๆนี่เลยนะเป็นแป้งย่างแล้วก็มีใส่ซอสได้หกแบบไม้ละห้าร้อยถึงหกร้อยเยนนะทุกคนมันดูหนานุ่มน่าทานมากทุกคนเขาจะไปปิ้งอย่างนี้นี่เขาไปปิ้งอ๋อปิ้งตรงนี้เลยโอ้ยปิ้งแป๊บเดียวทุกคนเห็นแล้วหิวเห็นแล้วหิวทุกคนน่ากินน่ากิน thank you ว้าวได้แล้ว อืมอร่อยมันเป็นแป้งแล้วก็ทาซอสแม่ หวานหวานนุ่มๆเค็มๆทุกคนช่วงนี้สงสัยจะเป็นช่วงแบบองุ่นขายดีด้วยไซมัสแคทเพียบเลย เราเจอร้านอีกร้านแล้วครับทาโกยากิราคาแปดลูกแปดร้อยเยนเดี๋ยวมาสั่งเดี๋ยวมาสั่งนะครับแล้วก็ติดกันเลยร้านนี้เป็น Japan Beef นี่เนื้อย่างเป็นไม้ๆเลยแล้วก็มีแบบชุบแป้งทอดด้วยราคาหนึ่งอันแปดร้อย สามอัน สองพัน ถ้าเป็นแบบแป้งทอดสี่ร้อยถ้าไม่ไปกินข้าวมาก่อนแล้วร้านนี้ปล้นมากเลยแถวนี้ โมจิย่างทุกคนน่ากินมากมีย่างอย่างนี้เลย หนึ่งร้อยเยน oshino hakkai ครับทุกคนเพลินมากการซื้อของกินข้างทางโอ้ยอย่าไปต้องกินข้าวมานะมาทานที่นี่อร่อยของกินเพียบทุกคนครับแล้วด้านหน้าของเรานะครับนี่ด้านหน้าเรานะครับก็จะเป็นบ่อน้ำนะที่เราเดินผ่านมานะครับที่เราเห็นบ่อแรกไปเนาะอยู่บริเวณตรงนี้นะแล้วก็วนมาทางซ้ายของสระน้ำเมื่อกี้นะที่เราดูนะครับเราก็จะเจอน้ำส้มคั้นมันเป็น orange ควานลูกนะเอาส้มแล้วก็ควานไส้ในแล้วก็ใส่หลอดชุบอย่างนี้ได้เลยนะครับเจ็ดร้อยเยนเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดหูแพงอยู่ขอบคุณ thank you แล้วก็เลยมานิดนึงก็เป็นพวกไก่ย่างบาร์บีคิวนะตรงนี้นะครับแล้วก็ร้านขายกาแฟกาแฟร้านขายน้ำนะทุกคนส่งมอบครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาส้มแล้วก็ปั่น
คนคนหน่อยคนคนหน่อย
อ๋ออยากได้น้ำส้มนี่
เออชอบ
ได้ไหม
เปรี้ยว
อ่าสดชื่นนะสดชื่นนะ ตรงกลางนะทุกคนเขาจะมีเป็นบ่อน้ำแร่นะทุกคนมีมังกรพ่นน้ำอยู่นะใครอยากลองน้ำแร่ที่เป็นน้ำแร่ฟูจินะครับ oshino hakkai ตรงนี้นะครับเป็นบ่อน้ำที่ไหลมาจากลำธารจากภูเขาไฟฟูจินะครับไหลลงมาอยู่ตรงนี้เป็นน้ำที่ใสสะอาดมากนะอยากลองทานรสชาติของน้ำจากภูเขาไฟฟูจิเป็นอย่างไรมีให้ลองนะครับเป็นหัวมังกรอยู่ตรงกลางนะเดินเข้าไปลองชิมได้นะทุกคนอันนี้คือบ่อหลักบ่อใหญ่และสักครู่ที่เห็นเนี่ยที่เห็นปลาคาร์ฟเล็กๆนั่นคือบ่อเล็กนะครับสองบ่อนะเดี๋ยวเราลองไปเดินดูเดี๋ยวเราจะเดินวนเข้าไปนะครับนี่หัวมังกรเห็นไหมหัวมังกรมีสามหัวหนึ่ง สอง สามคุณได้ครับเนี่ยเราเดินเขานี่วนเข้าไปเขาบังคับทุกคนให้ได้เดินเข้าร้านซิวเนียขายของฝากนะแล้วออกมาตรงกลางนี้เพื่อเดินมาชิมน้ำจากภูเขาไฟตรงนี้นะครับบางคนก็เอาขวด เลยนะนี่สมัยก่อนเข้าตรงนี้นี่เดินเข้าไปได้เลยแต่เขาปิดไม่ให้เข้าแล้วนี่ครับนี่คือทางเข้าของร้านซิลเวเนียนะครับทุกคนครับทางขวามือก็จะมีตู้หยอดน้ำนะครับถ้าหิวก็ไปสั่งน้ำได้ทางซ้ายนี่ก็จะเป็นน้ำชาเขียวนี่เลยขายอยู่นะครับมีพีชมัทฉะนี่เป็นชาเขียวผสมพีช This is a pure matcha or peach matcha
เออ mushroom
อ๋อ this peach matcha อันนี้ mushroom อ๋ออาริกาโต
นี่ชาหอม โอ้พี่มัทฉะหอมมากเลย
เป็นไงบ้าง
อร่อยมากหอม
เป็นชาชาเขียว
โออิชิ กินพีช
โอ้ชื่นใจมากชาเขียวพีชทุกคน อร่อยแปดร้อยสิบเยนอุ้ยสดชื่นอร่อยเย็นๆไปครับไปกันต่อ นี่ทุกคนครับอย่างที่บอกนะครับตรงนี้ก็จะมีขายปลาหมึกปลาหมึกย่างเป็นปลาหมึกอยู่ข้างในนี่ปิ้งอยู่ก็ทอดอยู่ปลาหมึกทอดส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของลูกชิ้นปลาแล้วก็ใส่ของต่างๆข้างในเป็นลูกชิ้นปลาทุกคนอย่างนี้ครับลูกชิ้นปลาไส้ปลาหมึกลูกชิ้นปลาออกโตปัสนะลูกชิ้นปลาชีสเนี่ยทุกคนมานี่แล้วก็จะมีแบบแพ็คไปทานที่บ้านได้ด้วยนะนี่ตรงนี้นะครับร้านนี้ก็ขายเป็นชายมัสแคท ไอติมไอติมชายมัสแคทวานิลาพีชเนี่ยร้านนี้นะครับแท่งละห้าร้อยเยนทุกคนอ่ะไปครับเราไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันต่ออย่างที่บอกครับคนเยอะมากวาซาบิก็มีขายเนี่ยทุกคนวาซาบิโอ้ของเยอะจริงครับนี่โมจิน้ำใสด้วยโมจิน้ำใสมีอยู่ในกรอบนี้นะทุกคนเป็นโมจิเด้งๆใสๆนะปลาหมึกสควิดดงสควิดดี้นะมีหมดของฝากเพียบครับช็อกโกแลตช็อกโกแลตโฟจงฟูจินะครับอันนี้น่ารักอะ แมวหัวดุกดิกทุกคนแปดร้อยแปดสิบเยนอย่างที่บอกนะครับทุกคนเราออกมาปุ๊บเราก็จะเจอบ่อแรกนะนี่บ่อเมื่อกี้ที่เราผมชี้อยู่ฝั่งนู้นนะมันลึกและใสมากทุกคนเป็นบ่อที่ลึกที่สุดนะทุกคนอันนี้ครับเป็นบ่อที่ขุดลึกลงไปข้างล่างนะทุกคนส่วนอันนี้เป็นสระน้ำเฉยๆนะทุกคนไม่ลึกนะทุกคนโอ้โหแต่อันนี้ก็คือลงไปนี่คือจมมิดหัวลงไปเลยนะครับเขาบอกว่าอย่าโยนเขาติดป้ายห้ามโยนเหรียญนะครับลงไปนะ นี่คือจุดที่เราจะมานะครับกับหัวก๊อกน้ำมังกรสามหัวเขามีกระบวยให้ตักนะทุกคนกระบวยอืมแล้วก็มาทานได้นะครับเราขออนุญาตไม่ใช้นะครับวางขอเป็นมือดีกว่า สดชื่นมากๆนะครับทุกคนบริเวณนี้ก็ลองแล้วนะทุกคนนะมาลองให้แล้วก็ทานได้ทุกคนมันเป็นน้ำแร่จากภูเขาไฟฟูจิไหลลงมานะทุกคน ทุกคนครับนี่นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่ผมพาทุกคนมาเดินเล่นที่หมู่บ้านน้ำใสหรือ oshino hakkai กันนะครับมีบ่อน้ำใสๆมีของฝากต่างๆให้มาซื้อหาได้นะครับของเล่นของกิน magnet ของฝากที่นี่มีครบนะทุกคนไม่ต้องทานข้าวมาก่อนนะแวะที่นี่รับรองกลับไปอิ่มแน่นอนทานร้านนี้ร้านนู้นร้านนั้นนะครับและของเด็ดที่นี่ก็คือองุ่นชัยมัสแคทนะทุกคนขายตลอดทางเลยทุกคนและอร่อยหวานเจี๊ยบเมื่อกี้ให้ลองไปแล้วเนาะทุกคนอร่อยมากแล้วก็บ่อน้ำตรงกลางนะเพื่อนๆอย่าคิดว่ามันเป็นกิมมิกนะทุกคนมันสวยจริงๆตรงนี้และมันลึกด้วยแนะนำให้มานะตรงนี้บริเวณนี้สวยมากครับเพื่อนๆจะเห็นปลาแบบมันว่ายเหมือนสามมิติทุกคนมันมันเหมือนลอยได้บ่อมันลึกแล้วมันใสแบบสวยมากครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของทริปหมู่บ้านน้ำใสเต็มที่ครับตั้งแต่ kawaguchiko ไปกินเนื้อย่างไปถ่ายรูปกับภูเขาไฟฟูจิต่อด้วยหมู่บ้านน้ำใสและเรากำลังจะไปที่โกเทนบะตามกันมาต่อนะครับไปครับ let's go โกเทนบะรอคุณอยู่ครับ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ lake ที่สามนะครับที่อยู่เป็นบริวารรอบฟูจินะทุกคนนี่เราอยู่ที่ lake yamanakako นะทุกคนนี่เลยเป็น lake รูปปลาวาฬนะทุกคนเนี่ยปลาวาฬอันนี้คือหางนะครับทุกคนเราอยู่ตรงนี้เราอยู่บริเวณท้องปลาวาฬนะทุกคนส่วนภูเขาไฟฟูจิอยู่ตรงนี้ถ้าเรามองไปก็คือยืนตรงนี้มองไปทางนู้นจะเห็นนะด้านหลังนะครับด้านหลังกระจกเนี่ยจะเห็นนะครับนี่ด้านหลังตรงนี้นะครับนี่คือฟูจินะทุกคนทุกคนครับบรรยากาศ lake ตรงนี้ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับมีบ้านเรือนมีเรือเป็ดทุกคนจะเห็นว่ามีบริการเรือเป็ดบริเวณโดยรอบนะครับจะมีร้านอาหารนะครับบริเวณตรงนี้นักท่องเที่ยวจะมาไม่เยอะมากนะทุกคนเนี่ยจะเห็นว่าเป็นชาวญี่ปุ่นมาพักผ่อนนะครับมาเดินเล่นมาวิ่งนะครับอยู่บริเวณริม lake นี้นะทุกคนครับวันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวทั้งหมดสาม lake แล้วนะครับทุกคนอันนี้คือ lake สุดท้ายของวันนะทุกคนเราไปอีกสอง lake ไม่ทันนะครับก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับว่าวันนี้เราพาทุกคนมาสาม lake สี่โมงกว่าแล้วทุกคนเดี๋ยวผมต้องแวะโกเทมบะเอาเลทและตีเข้าโตเกียวอีกเดี๋ยวคงไม่ทันนะทุกคนก็เลยให้มาดูบรรยากาศณตรงนี้หน่อยนะ yamanakako เดินมาเลยครับ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่โกเทมบะพรีเมียมเอาเลทเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าโกเทมบะตรงนี้มีอะไรบ้างแต่ที่เห็นแล้วมาม่าได้แน่ฝั่งนู้น
เย้ ใช่ อันนี้จริงครับ
กิชูกิชู เราก็จะมีเวลาอยู่ตรงนี้นะครับทั้งทานคงทานข้าวให้เรียบร้อยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจากโกเทมบะเข้าโตเกียวใช้เวลาอีกสองชั่วโมงนะทุกคนน่าจะถึงที่พักประมาณสองทุ่มไปดูนะโกเทมบะเอาเลยที่นี่มีอะไรน่าสนใจนะครับอากาศวันนี้ก็ตอนนี้
เย็นสบายนะครับ
กี่โมงแล้วครับตอนนี้เวลาสี่โมงห้าสิบสี่นะครับทุกคน ไปหาที่นั่งให้เรียบร้อย แล้วเราก็เริ่มมาตะลุยช้อปปิ้งกันได้นะครับ food court อยู่ไหน ทุกคนครับเราก็พาผู้สูงอายุไปนั่งพักเรียบร้อยนะครับ ถ้าเขาอยากได้อะไรเดี๋ยวเขาเดินไปซื้อนะครับ แล้วก็เดินไปซื้อของของเราเนื่องจากมีเวลาน้อยนะทุกคน โอเค เราผ่านช็อปโค้ดมาทางซ้ายนะครับ เราเดินผ่านไปก่อน เราไปดูรองเท้าก่อนนะว่าที่นี่ลดราคาหรือเปล่านะครับ แต่ของเยอะมากพราดงพราด้าที่นี่ก็มีครับทุกคน นี่ทุกคนในนี้มีสำหรับคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่พาเด็กๆมานะ นี่มี This is a playground ทุกคนสำหรับเด็กๆพัตเตอร์ไปอยู่ในนี้เลยไป เดี๋ยวป้ามานะ
ไม่จะไปซื้อรองเท้า
แนะนำนะทุกคนให้ไปโหลด map ของโกเทมบาติดไว้นะครับ เนื่องจากมันขนาดใหญ่มาก เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับใน description เพื่อนๆไปกดโหลดได้เลยนะ ไปโหลดแผนที่มาแล้วเดินตามแผนที่ค้นหาช็อปที่ต้องการแล้วเดินตามนะครับทุกคน อย่างที่เนี่ยเขาแบ่งออกมาเป็น สาม โซนใหญ่ๆนะ ที่ผมจอดรถปุ๊บข้ามสะพานมาปุ๊บจะเจอแบรนด์เนมก่อน เป็นโซนแรกนะครับทั้งโซนที่เมื่อกี้เดินผ่านโค้ชมานั่นคือโซนที่ หนึ่ง แล้วก็เดินเลี้ยวขวาตามทางมา แล้วตอนนี้เราอยู่บนสะพานนะครับทุกคน ข้างล่างเป็นลำธารนะทุกคน เป็นสะพานเส้นเบลเริ่มนะ สะพานเส้นนี้ข้ามมาปุ๊บฝั่งตรงข้ามสะพานเนี่ยจะเป็นพวก Nike Adidas เป็นเสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์ ไม่ได้บอกว่าเป็นรองจากแบรนด์เนมนะ เป็นเสื้อผ้าที่แบบฮอตฮิตแล้วกันอ่ะที่เพื่อนๆซื้อได้จับต้องได้นะครับ เป็นแบรนด์ที่เราคุ้นหู พวก Nike Adidas รองทงรองเท้าอะไรอยู่ฝั่งนี้นะ เรากำลังจะเดินไปนะครับอ่ะหันกล้องมาให้ดูฝั่งนี้เลย ค่อนข้างไกล ถัดจากโซน ไอ ดี Nike Adidas ไปนะครับ ก็จะเลี้ยวขวาต่อไปอีก มีอีกโซนอีก มีทั้งหมด สาม เวิร์กอะทุกคน เวิร์กหนึ่งเลี้ยวขวาเวิร์กกลาง แล้วก็เวิร์กอีกเวิร์กหนึ่งนะครับ แล้วคิดดูต้องเดินย้อนกลับมาเพื่อขึ้นรถอีกทีนึง เหนื่อยแน่นอนครับทุกคน เอานี้ครับพอข้ามสะพานมาปุ๊บ เราจะเจอไนกี้ก่อนเลยนะครับ ทางขวาก็เป็น Abercrombie นะครับทุกคน เดี๋ยวเราให้พัตเตอร์พาไปดูไนกี้ก่อนไปพัตเตอร์ go อย่างไรก็ขอกำลังใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ring my bell กริ๊ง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 นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่มาจากช่อง Billtogether จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไป ขอบคุณครับ